ชีลองฟาร์มสวัสดีครับ จากอำเภอเมืองชัยภูมิ ทางชีลองฟาร์มก็เลี้ยงแพะแกะมาหลายปีแล้วนะครับ ก็พอมีประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะแกะมาบ้างครับ ทางชีลองฟาร์มขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับ ว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
โอ
ในการเลี้ยงแพะแกะ
้
ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
เหยียบเอวให้นะจ๊ะเหยียบเอวเหยียบเอว
ในการรักษาสัตว์ ไม่ใช่คุณหมอครับ ไม่ได้เรียนมาทาง
นี่ ดีขึ้นมาน้ำติด
ด้านนี้โดยตรง แล้วก็แค่
โอ้ยเหยียบหลังโอ้ยเหยียบเอวเหยียบหัวเหยียบข้อต่อโอ้ตา
แชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยง และการศึกษามาเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ
นวดให้จ้า ฮักแม่ไหล
ก็พอมีประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะแกะมาบ้างครับ
โอ้
เราก็ได้มีคลิปนี้
อีนี่มันนี่ขึ้นน้ำแต่แม่ใหญ่ๆเลย
มาแนะนำครับ เทคนิคและวิธีการคัดเลือก แพะเพื่อไปเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ
บายบาย
เราได้ความรู้มาจากสื่อโซเชียลแล้วก็ประสบการณ์ที่เราเลี้ยงมานะครับ แบ่งแยกออกมาเป็นหลายหัวข้อ ดังต่อไปนี้ครับ ข้อ 1 หลักสำคัญเราต้องมีงบประมาณในการซื้อพ่อแม่พันธุ์ ต้องมีเงินนะครับ มีเงินเพียงพอในการจัดซื้อพ่อแม่พันธุ์ก่อนเป็นอันดับแรก ข้อที่ 2 เลือกแพะที่มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่กว่าตัวอื่นนะครับ เพราะจะมีผลทำให้ ลูกแพะ ตัวโตได้เช่นกัน ข้อที่ 3 ให้เลือกแพะที่มีหน้าอกใหญ่ ขาแข้งแข็งแรง ขาไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ลำตัวต้องตรง ไม่บิดไม่โค้งไม่งอ ลำตัวยาวสมส่วน ข้อที่ 4 ไม่ควรเลือกแพะที่มีลักษณะผิดปกติ อาทิเช่น ขาบิดเก โค้งงอ คางยื่นยาว หรือว่าคางสั้นเกินไป ก็ไม่ควรซื้อนะครับ หรือ เรารู้ประวัติว่าแพะตัวนี้ มีโรคประจำตัว เราก็ไม่ควรซื้อนะครับ ไม่ควรซื้อมาเลี้ยง เพราะอาจไปติดต่อกับ แพะตัวอื่นได้ ไประบาดในคอกในฟาร์มเราได้ ข้อที่ 5 ให้เลือกซื้อแพะที่มีประวัติเป็นลูกฝาแฝดนะครับ เพราะจะมีลักษณะพิเศษก็คือ หัวนมยาว หัวนมใหญ่ เหมาะสำหรับให้ลูกแพะได้ดูดอย่างสบาย และอนาคตข้างหน้า ถ้า มีลูกก็จะได้ลูกฝาแฝด สำหรับข้อที่ 6 ควรเลือกซื้อแม่พันธุ์ที่มีเต้านมใหญ่ หัวนมเสมอกันนะครับ เราไปมองดูดีๆครับ สังเกตที่เต้านมต้องมีฐานนมที่ใหญ่ ไม่ใช่ฐานนมลีบๆครับ ต้องเลือกฐานนมที่ใหญ่ หัวนมต้องเสมอกัน ไม่ใช่ว่าข้างหนึ่งลีบ ข้างหนึ่งโต ต้องให้หัวนมเสมอกันนะครับ ข้อที่ 7 การเลือกซื้อพ่อพันธุ์ แนะนำให้เลือกซื้อ ดังต่อไปนี้นะครับ เราต้องไปตรวจเช็คที่บริเวณ หน้าผาก หน้าผากต้องใหญ่ ไปดูที่ เขา ระหว่างเขาต้องห่างกันไม่ชิดกันครับ ถ้าแพะตัวผู้ตัวนั้น มีเขาห่าง ก็แสดงว่า อนาคตแพะตัวนั้น จะตัวโตมากกว่านี้ครับ ขาต้องใหญ่ หน้าผากกว้าง สมส่วนนะครับ ลำตัวยาว ไปสังเกตอัณฑะ หรือว่าไข่ทั้งสองใบ ต้องเสมอกัน ไม่เล็กข้างไม่ใหญ่ข้าง ต้องเสมอกันเท่านั้นนะครับ ที่จะเอามาเป็นพ่อพันธุ์แพะของเรา ถ้ารู้ประวัติพ่อแม่พันธุ์ยิ่งดีนะครับ ว่าพ่อแม่พันธุ์มาจากสายอะไร แม่มาจากสายไหนพ่อมาจากสายไหน ยิ่งดีนะครับ ข้อที่ 8 ควรเลือกซื้อพ่อแม่พันธุ์ที่ผ่านการตรวจเลือดแล้วครับ ตรวจเลือดก็คือว่าเป็นฟาร์มที่ปลอดโรค ปลอดโรคอะไรครับ ปลอดโรคแท้งติดต่อ และโรคต่างๆครับ อย่างเช่น ถ้าเราซื้อแพะที่มีโรคติดต่อ อาทิเช่นโรคแท้งติดต่อเข้าไปในฟาร์มในคอกของเรา ก็มีโอกาสไปติดต่อกับ แพะตัวอื่น ก็ติดต่อกันไปเรื่อยๆครับ ส่วนมากโรคแท้งติดต่อ จะติดต่อทาง น้ำเมือก น้ำลาย สารคัดหลั่ง ต่างๆนะครับ ทำให้แพะตัวอื่น ถ้าไปสัมผัสหรือว่าไป เลียไปกิน หรือว่ากินน้ำด้วยกัน ก็มีโอกาสติดโรคแท้งติดต่อครับ อย่างนี้ก็ลองพิจารณาดูครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคและวิธีการเลือกซื้อ แพะของเรานะครับ ที่เรา มาแนะนำในคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ยังไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก สื่อโซเชียล และประสบการณ์การเลี้ยงแพะแกะของชีลองฟาร์ม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ